อย่าไปลอผ้าเฮเทินหลังอยา่าแพ้วผ้าหมองเงินคำก็เปเอาเข้าป่าเหียวลอผ้าลอพ่อ,พาอ,พาอพากาหือกาอ่ำพอเจอลอพอหม,มักเมกปิตาเคิกจังเป็นมาต้อซาตอซอเจอต้อซาหม,มักเมกงานไรเคิกจังเป็นมาหมอห้าหมอหอเจะหมอห้าหม,มักเมกสัตว์ในสันเคิกจังเป็นมแเจนอตาเฮาในเหมือนงู หูเขาในเหมือนเงือกคู่หลังเขาในเหมือนนกศพดินเขาในเหมือนมาวานตัวเขาส้ำเหมือนมาเทินใจเขาส้ำเหมือนลิงเอาสติมัดทิง้งจังหอดิบปานจะคู่หมาตาลำใครด้วยจำมันห่างเล่าเล่าผู้หูเสี x e x à, ยซอตาใครอมสาเสียงหวานปานาหูหนังงวยใครนมด้วยหอมโอนเจียวหาดิ้นใจพานใครกินเจมกินหวานหนังเปิน กายาเนื้อตัวเฮาใครที่อันอ่อนโอ,อ,อ,อนมานอเจา้าเาีกุบวนพออ่ำสุดเซ็งไรปรไหล่นางให้ตั้งวันตั้งคืนพระราเป็นเจ้าว่ามาต้ามาต้าวันกันมามาไวต้าวันกันมาขี่เฮยสังพอคำเ่าตินำสุผลอ้อฆ่าลิดีสีแม่เวเสียงเพียจติจลาเพยียที่มารนาทุกข่าขันเจอสั้งเน,นตั้งเสียงวันกันมาไวเฮาซ้ำอ,อ่ำปองป่า เขาซ้ำเป็นคนวายาบหับโคนักลักอัมร้อนนึง่งเสือใหม่ซ่อนตั้งในเอาซ้ำเป็นคนตาเลียงเขียงก้ามกุมเก็บเอาโคเก๊กโคกักโคกับโคเก๊กโค,คํโคำโคเลียงกังเสียงเมียงควยคำลอยในเต่าอันเออกามดีเป็ดดีเอาฝึงสังลาลาดูให้ยอซ้ำหลานจ่องตึกกน้องนักเจอฮะามอลากาไลเมื่อเวิง่งคำนิบปานเตืเอ,อนนอน ตัวยหลังกาวในจอรดีทอมเนาะเออฮามอลากับในเมืองเวียงคำนิปปันพระราเป็นเจ้าสีชูพวกเขาเข้าสู่นิปันเป็นพู้ออกกัดออกเย็นยาวเป็นกว่าเมืองป้อเย็นก้อยขึ้นเห็นไปตมเน่เป็นห้าก็เหลียวยอกหรือขวาวบุญจุ่มก็เหลียวมานั่งทุกสุพพ่อตล่ะเือรัดกําปับปับวันทีในเป็นสู่เก่าเฮาห้ากําเหลียวยอกซุเดิมอยู่จ้มกัดแม่เมียยวซบเดิมอยู่จอมกัดเออเมืองป่างอุหลงในก้อยเมืองนิปปันเนี่ย ไก่เจอเน,น,าานี่ยนิพพานษาพิจิขอทุ่นเนี่ยมันก็มอวัดใจก็มอวัดความแก็งกำจอมสินทำดาลาเนี่ยแต่พิอมันดีพอดไล่เวงนิพพานเนี่ยแต่ไก่เจออดูคัดเจอสเสียแห้งดูแก็งดูกำหังเผามันรหรือเฮ็ดการดีการเมียดหรือหอดเวงคำมานิพพานฉะนั้นเธอได้อยู่ดีกินวันก็เ็ยซ้ำสา,สาอ่นายโยกาเพ่งกังอย่างกังตั้งเจ็บอย่างไรตั้งใครอย่ามีชุดต้องอะไร ตั้งอันดีเชนเพิงเืองกว่าตั้งดีเชนเพิงเมืองกะลามีมาปันเท่าเจ้าข้าเกิดมาเป็นคก้นเลยเป็นคนดีเกิดมาเป็นพีได้เป็นพีทอดพีเมียดกเลยออกเมืองทางซาดีอยู่โดยอายุวันหนาสุขาปราปฏิภาณาจุกิงาปาเปว่าเปจุงกุเจือกุเมียวกุสังกุเพิงเอาเจมโรกิวงจาโลกุตระเหลาจัดเต็มทนมนเจอเพอเพอมันมันก็เป็นยิ่งอาสานีใจอาสานีสร้างปรมีสิปามีตานาปรมีศีลาปรมี เนขมาปรมีปัญญาปรมีวิริยะปรมีคันธีปรมีสัจจาปรมีอธิตฐานาปัมีเมตตาปรมีโอเพคขาปรมีสามสิบจุกีตั้งมีปิยันตั้งผ่านเนปาในกังไก่ไก่เมื่อไข่พระดุรดซอมนอดันจึงปังกระโจปรมีห้าเจ้าข่าไปเพี้จงทนเด้มนลจอมตาหน้าสีหน้าจ่าก้าปิงยาวิริยะฮิริออต้าป้าจังจึนข่าวจาง นายพระกันคมเประว่าปรมีเฮาเจ้าคาเ่ว่าจุทชนเย้าเฮนิมนจำคนเนจเจตานเขาว่าจ่าจากาเลยจับจอมห้มไปเฮนองกงมังสังพอตอตัดนัดเหนือจำโมนิปานฮอถึงมากยานพยันอมันตีเต่งเวิ่งเสียงเวิ่งคำสอนมาคาคำติกัดตีเย็นทั้งเผอมันกูก้อก,กูคนกูขุนกูนาง สัางล้างจิงสายามันกำสมุต้องปัฒนาชินเจรังตั้งสูตั้งเฮาอย่าไปเลยกลางเลยเมาสักกำเลยตาโนนิพพานาสาเปียจัยย่อฮอดูสาธุสาธุสาธุก็ในวัตตราจะเมาเฮาขาสาตกามีโกศลนำนา เลยเกิดมาทบมายาพุทธศาสนากอตมาคำพลาเป็นเจ้าที่เอากำสั่งกำสอนไว้ในอกในใจเผอเผอมันมันอ่อนกันกังเวกันบาปเมือเลิกเฮ็ดกันดีดีสีมโนโหเจ้าให้เจริญจางจางเต้